เออออกออกสนามแล้ว เช็คเช็ค เอานะตอนนี้จบการ qualify จับเวลาสองรุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันจริงแล้วนะฮะในรุ่นของ Special Car Club จะเป็นรุ่นแรก ซี เจ็ดสิบสอง เอ่อ ซี เจ็ดสิบ ครับจะเป็นรุ่นที่สอง ซี สิบเจ็ดขีดสอง จะเป็นรุ่นที่สามนะฮะ ขอให้พี่น้องนักแข่งเตรียมรถแข่งให้พร้อมเลยนะฮะ และตอนนี้นะฮะ เราจะดำเนินการ live streaming ในเพจ Racing Car Thailand นะฮะ เอาละ ตอนนี้นะฮะเราดำเนินการ live streaming ในเพจ Racing Car Thailand เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะขอให้พี่น้องนักแข่งนะฮะเข้าไปดูในเพจ Racing Car Thailand Channel ด้วยนะฮะพร้อมกับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ กันและกันนะครับ อ่านะฮะสวัสดีนะครับพี่น้องนักแข่งทุกท่านนะฮะที่รับชมกันในเพจ Racing Car Thailand Channel นะฮะ ที่คุณผู้ชมชมอยู่ในขณะนี้นะฮะเป็นการแข่งขัน Toyo Tire Racing Car Thailand สองพันยี่สิบ นะฮะสนามที่ห้าพีระสกิจพัทยานะฮะกับรถแข่งนี่เรียกว่ามหาศาลจริงๆเลยนะฮะ หกร้อยกว่ารายชื่อด้วยกันนะฮะ มีทั้งหมดวันนี้สิบแปดรุ่นการแข่งขันนะฮะ รับชมกันสบายๆตลอดวันอาทิตย์นะฮะ ขอต้อนขอต้อนรับนะนักอ่านักแข่งทุกคนผู้ชมกองเชียร์ทุกๆท่านนะฮะ ติดตามเพจ Racing Car Thailand Channel นี้ด้วยนะฮะ แหมตอนเช้าๆลิ้นยังรัวๆ <laughs> นอกจากในเพจ Racing Car Thailand Channel นี้แล้วนะฮะ ในรายการ Toyota Racing Car Thailand นี่ก็ยังดำเนินการถ่ายทอดสดนะฮะทางช่อง New สิบแปด นะฮะฟรีทีวีนะฮะในเวลาบ่ายสองถึงบ่ายสามโมงนะฮะ คุณผู้ชมก็สามารถรับชมกันได้อย่างจุใจนะฮะ ขอต้อนรับนะฮะผู้บรรยายอีกหนึ่งท่านนะฮะ คุณป๊อปชัดพงษ์นะฮะชีวิตต้องป๊อปนะฮะ
สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมป๊อปชีวิตต้องป๊อปครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว Racing Car Thailand ครับ แม่ วันนี้ฮะเข้ามาสู่สนามที่ ห้า แล้วนะ โอ้โหเรียกว่าพีระเซอร์กิตพัทยาอากาศดีมากฮะ
ประกาศนะครับประกาศ รถแข่งในรุ่นสามหกสามรถแข่งหมายเลขสามหกสามในรุ่นที
และอย่างที่พี่โมบอกแหละครับแม่เมื่อกี้ฮะ
สามแปด คืนทรานสปอนเดอร์กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ
รถแข่งครับ เยอะทีเดียวฮะพี่น้องครับ
ประกาศ รถแข่งหมายเลขสามหกสามในรุ่นซี
เพื่อนๆครับ เยอะมากครับ
สามแปด มิตซูบิชิคืนทรานสปอนเดอร์กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เรียกว่าผมดูมาตั้งแต่วันศุกร์นะฮะการซ้อมตั้งแต่วันศุกร์นี่ รถเพียบเลย และรับรองครับเดือดฮะพี่โม
จ้ะ เดือดเพราะว่ายังไงฮะเพราะว่าที่รถแข่งเยอะขนาดนี้เพราะว่าเขาเตรียมที่จะมุ่งหน้าไปบุรีรัมย์นะที่เราจะจัดการแข่งขันกันในเดือนธันวาคม
โห ถูกต้องครับ
สี่ถึงหก ธันวาคมนะที่สนามช้างบุรีรัมย์
ถูกต้องครับ เพราะว่าเขาตีตั๋วใบสุดท้ายสู่บุรีรัมย์นะครับ
ใช่ เรียกว่าสนามนี้เป็นสนามโค้งสุดท้ายของพีระเราจะไปตัดสินแชมป์จริงๆกันที่บุรีรัมย์เลยล่ะ
ถูกต้องครับ เพราะว่าทุกคนก็อยากไปแข่งนะครับ สนามที่แบบเรียกว่า
ระดับโลกอ่ะ
ระดับโลกนะครับ ก็เอาครับขอต้อนรับพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาสู่ live streaming ของเรานะครับ
ครับ
ยังไงฮะช่วยเช็คสัญญาณกันนิดนึงครับว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรดู
ภาพเสียงเป็นไง
ภาพและเสียงชัดหรือไม่นะครับพิมพ์เข้ามานิดนึงครับ
จ้ะ ครับผม
uh, Good morning Good morning everybody Good morning
ทักทาย เออเฮ้ยพูดได้ตั้งหลายคำนี่ภาษาอังกฤษ <laughs> ไหนไหนบอกตก
yeah ตกฮะ บางวันแม่งก็พูดได้บางวันก็พูดไม่ได้ฮะ
อ่า
อ่ามาครับมาทักทายกันครับและวันนี้ฮะพี่โมครับรุ่นการแข่งขันเหมือนเดิมฮะ
ครับ จ้า
ความมันครับพี่น้องครับ
เหมือนเดิมได้ไงล่ะรถเยอะมากกว่าเดิมอีกมากกว่าสนามสี่อีกอะโอ้โห
ไม่ใช่รถเยอะกว่าเดิมแต่รุ่นเราสิบแปดรุ่นครับ
ครับ
สิบแปดรุ่นครับชมกันยาวๆนะครับตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยทีเดียวนะครับใครเป็น
ครับ
เอฟ ซี ใครก็พิมพ์กันเข้ามานะครับ
อ่าให้ให้กำลังใจกันนะบางทีมีเพื่อนเราพี่น้องเราญาติญาติเรามาลงแข่งนะฮะ
ถูกต้องครับ ว้า
ว้าวมาเรามาเปิด
ว มาแล้ว
เรามาเปิดภาพความงดงามฤดูหนาวนะฮะกับ
โอ้โห สวย
สาวสวยจากนิโตะไฮเดอร์เทอร์โบนะฮะ
จาก น้องครับน้อง
เป็น
น้องครับ
นุ่งน้อยห่มน้อยท้าลมหนาวต้องบอกว่าตอนนี้อากาศเย็นนะฮะ
โอ้โหหนูจ๊ะอย่าไปใกล้ตากล้องจ้ะ
ขนลุก
นะครับพอมาปุ๊บเนี่ยตากล้องก็ฉวยโอกาสตลอดนะฮะตากล้องคนนี้ให้ระวังนะครับ
ขนลุก จ้า
พี่โมครับรุ่นแรกเป็นรุ่นอะไรเอ่ย
อ่ารุ่นแรกนะฮะเป็น Special Car Club นะฮะ
หืม
รถแข่งขันทั้งหมด
กี่คันครับ
คุณพระคุณเจ้า
ทำไมครับ
สามสิบห้าคันประเดิมรุ่นแรกสามสิบห้าคัน
ฮะ โอ้โหสามสิบห้าคันนะครับ
ใช่
ไม่น้อยทีเดียวครับเดี๋ยวพี่น้องลงมาดูครับตอนนี้รถได้เปิดปากทางพิษเปิดแล้วนะครับลงเข้าสู่กิจสตาร์ทกันแล้วสามสิบห้าคันเลยเหรอพี่
ครับ ใช่
โอ้โหเยอะจริงๆ
โอ้เป็นไงล่ะเป็นการเปิดม่านสนามที่ห้านะฮะ
ครับ เขาเรียกว่า
กับรถแข่งสามสิบห้าคัน
ใช่ฮะต่อแถวยาวไปถึงบางระมุงนะฮะสุดยอดเลยฮะ
จ้า
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับแปะไก่นครปฐมครับคิดถึงจริงๆครับแปะถ่ายอะไรเนี่ยถ่ายหน่อยนะพี่เตี้ยเอานานๆหน่อยนะแปะแปะแปะ
สวัสดีครับ ไข่ไข่ไข่แปะไก่มาส่งนี้อีกแล้วคิดถึงนะจ๊ะแปะไก่
<laughs> สวัสดีครับแปะครับสวัสดีพี่น้องที่เข้ามาทักทายทุกท่านนะครับสวัสดีครับแรงงานดีๆอย่างนี้นะครับพี่น้องครับเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อนดีกว่าครับพี่โมครับไม่ว่าจะเป็นยางโตโยไทครับพี่
ครับ ครับรถยนต์ Isuzu D-Max ครับ
ไวออโตโมทีฟลิควิดครับ
K ล้อโลต้าบาย เค พี เอส Accessory นะฮะ
พี ที ที Lubricant ครับ
คณะ CarbonWizard
กริปเมกะทายย่านบินบุรีหมองจอกนะครับ
ครับช่อง New สิบแปด นะครับ
เอ็น วี ยางยนต์ครับ
BRC Racing Club
ECUShop ครับ
รวมไปถึง Nitto Header Turbo
ครับผมโอ้โหต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสวัสดีคุณอ๋องด้วยนะครับสวัสดีคุณอ๋องนิโตะอ้าวทักทายนะครับยืนกับน้าหนุนนะฮะน้าหนุนก็กลับมาเป็นคนขับ safety car ให้เราเหมือนเดิมนะครับโตในรถนะฮะน้าหนุนนะฮะ แกจะ qualify อะไรก็แล้วแต่ครับแกขับ รถยนต์ safety car ที่เป็นอีซูซุคันสีส้มๆนะฮะ qualify นำทุกรอบฮะ ใครอยู่ที่ไหนอย่างไรครับทักทายกันเข้ามาครับเชียร์ใครรักใครชอบใครมาเลยครับแหมเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับว่ารายชื่อเป็นใครบ้างนะครับตอนนี้ที่มองกันอยู่นะครับเห็นเห็นเนี่ยนะ โอ้เข้ามา grid start กันแล้วนะครับเดี๋ยวรอไล่เรียงกันนะครับรอให้รถเข้ามาก่อนนะครับเชียร์ใครที่ไหนอย่างไรมาครับและการแข่งขันแบบนี้นะครับเรายังอยู่ในช่วงของโควิด race นั่นเองนะครับพี่น้องครับยังแข่งได้การ์ดอย่าตกนะครับ
จ้า ครับผม
แข่งได้การ์ดอย่าตก
สวัสดีครับพี่ไก่ที่ เอ็น เค Food นี่ต้องเรียก
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อไก่ครับ
คิดว่าพ่อยังหนุ่มอ่ะจนต้องเรียกพี่อ่ะ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับคุณพ่อ
เออตอนนี้ลูกชายนะเจ้านี้ก็หนุ่มนะแต่พ่อนี่ดูหนุ่มกว่า
สวัสดีครับ ใช่ครับ
<laughs> จนไม่กล้าเรียกพ่ออ่ะ
พ่อไก่เนี่ยเขาเป็นอารมณ์ดีครับอารมณ์ดีฮะ
นะฮะ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
เชียร์บางอูเสรีไทย
แม่บางอู๊ดมาแล้วว่ะ
มาคนแรกเลย
เสรีไทยว่ะ
นะรุ่นแรกนะฮะ Special Car Club นะฮะ
โอ้โห ครับ
อ่าเรามาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกล้องนิดนึง
Tag Return
โอ้ Track Return นี่รถเยอะนะส่งเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับ Track Return นี่มีหลายรุ่นเลย
นะฮะเชียร์เจ้าอาร์ตเอ็ม
ผมเห็นอยู่นะที่ นะนี่
หกสิบเก้า
มาแล้วครับพี่โมครับหมายเลขสองสองหกครับไม่ใช่ใครครับ
จ้า นี่แหละครับ กรกฎยามโสภา Tag Return
อ่าบังอู๊ด
เสรีไทย
เสรีไทยครับส่งใจเชียร์เขาด้วยนะครับขับทั้งวันทั้งคืนครับไม่ลงจากรถเลยครับเมื่อวานนะฮะมีรถหลายคันนะครับบังอู๊ดนะครับ
อ่าฮะ โอ้โหตอนนี้เป็นเป็นอีกหนึ่งหนึ่งทีมใหญ่เหมือนกันนะแล้วปั้นโตโยต้า
ใช่ครับ
เอ อี นะฮะมาคันที่สองครับสี่สี่หกครับประพลจันยาสาครับฟอร์ตอน
อืม โฟรตอนสวัสดีครับประพลตื่นหรือยังตื่นแล้วสู้ๆนะครับแหมขับดีนะฮะประพลนี่เห็นเวลาค่อนข้างทีเดียว
จ้า
เอ่อ qualify มาเวลาเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งนาทีหนึ่งห้า
โอเคครับโอ้ไม่ธรรมดานะครับหนึ่งนาทีห้านี่
อ่า
Special Car Club นี่คืออะไรพี่
จ้านี่ car club ที่แบบ เป็นน้องใหม่ๆที่เดี๋ยวคอยดูฝีไม้ลายมืออีก
ใช่ครับ
สองสาม ปี
โอ้โหนี่ครับ
พลอตเลสซิ่งครับไม่ใช่ใครอื่นครับเจ้าน้องโมครับชัยการวัดอักษร
ใครครับ สวัสดีโอ้โห โม
พลอตเลสซิ่งครับโจเซอร์วิส
โอ้หลับเลยเหรอ ถึงก็หลับเลยเหรอโม
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเช้าไปหรือเปล่า
ตายตายใจเย็นกินโสม
<laughs> แปลว่า แปลว่าเมื่อคืน
ได้ไหมโมต้องกินโสมก่อน
เอ่อต้องกินโสมก่อนตังกุยจับนะ
โอ้ขอบคุณน้องโมครับตังก๋วยจับนะครับเอาโสมมาให้เป็นลังเลยฮะ นะฮะโมกินโสมเยอะๆลูก นี่ครับใครครับ
เอามาสามสองสามครับอนุวัฒน์ธัญญาวัฒนา
ไม่เอ ออนุวัฒน์เยี่ยมมากเลยนะครับแหมนี่ครับจากอู่อะไรเนี่ยผมมองไม่เห็นนะฮะ บีอาร์
บี
ดี
อ่าบางมดเรซซิ่ง
บีอาร์ดีบางมดเลสซิ่ง
อ้าวไปห้านาทีขึ้นมาเอายังมีเวลาอยู่
ไปห้านาที
ดูหน้านักแข่งตอนเช้าๆนิดนึง
ครับ
ดูในห้องน้ำที่นครปฐมชัดเจนปะแปะไก่ไปทำอะไรวะในห้อง
โหแปะ <laughs> นี่ครับหมายเลขต่อไปครับหมายเลขเก้าเจ็ดครับ
เดชนภาสีเทพ
นั่นแหละครับคั่วไก่ดาวทอง อาร์เซเว่น
อา ร์เซเว่น
นะฮะ เดชนภาศรีเทพไปข้างหน้านะครับไม่ต้องรีวิวโค้งต่างๆนะฮะนะฮะเมื่อวานนี้มีเพื่อนๆรีวิวกันเยอะเลยนะฮะ
ไม่ต้องถอยหลังนะ อ้าว แม่เจ้าเล็กดรเล็กธนกิจ
อ่า
เสียงใสๆขอดูสาวพิตตี้หน่อยโอ้โหป่าเล็กเอ้ย
นะครับ ใจเย็นครับใจเย็นนะครับวันนี้ได้ดูทั้งวันละครับมีเยอะทีเดียวหมายเลขต่อไปครับพี่โม
มาครับหนึ่งสามอ้าว
สี่ห้าห้าครับ
สี่ห้าห้า
อ่าเดี๋ยวทำสมาธิก่อนธนโชติ
ธนโชติสุมฮิรัน
สุมฮิรันอะไรอะหน่อยอะไรอะมองไม่เห็น
หน่อยบอลไกล
หน่อยบอลไก่อ๋อ
อ่านี่ขาขายรถเต็นรถใช่ไหม
เต็นรถใช่ไหม
ผมก็ดูอยู่เออรถสวยๆเยอะนะหน่อยบอลไกล
โอเค ครับ ครับสู้ๆนะครับ สู้ๆทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ
โอ้ตอนนี้หกร้อยกว่าคนดูแล้วเจ็ดร้อยรุ่นแรกนะฮะโหขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะฮะมา
นี่ฮะโอ้โหสปอนเซอร์สวยๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นว่าลมหนาวพัดมานี่ขนาดป้ายที่เราขึงไว้ดีแล้วหลุดเดี๋ยวต้องแก้ไขนิดนึงครับหนึ่งสามสามครับภากรสุพนะศิลปิน
อ่า ลมเย็นฮะ อ่าภากรยังไม่ได้ไปเที่ยวเลยเออ
พาราพิลมโฮมรีสอร์ท
ยังไม่ได้ไปเที่ยวเลย
ถาวรปาจีนนะ
ใช่ไหมปาจีนนะเดี๋ยวไว้ไปเที่ยว
อ๋อเดี๋ยวต้องพาไปเที่ยวหน่อยละพาครอบครัวไปเที่ยว
qualify มาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งนาทีหนึ่งแปดครับ
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับภากร อ่า
เกาหลีชัดเจนโอ้ยดูจาก มาคนต่อไปครับ
เออนี่ใครครับ
รัชตะขำประสิทธิ์
อ่าหนึ่งสามเก้านะครับอยู่ใน grid start ที่แปดนะครับเฮ้
นี่ชักใหญ่
ยเลิฟเลยเออดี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 
อยากมีเยื่อใย
ผมชอบมากเลยอ่ะที่นักแข่งเดี๋ยวนี้นะครับเขาจะ create ท่าทักทายคุณผู้ชมครับพี่โมครับ
จ้า
มาเขามีนี่
มาหมายเลขห้าหกครับตามมาเลยครับกับเวลา
มาอีกคนครับ
qualify หนึ่งนาทียี่สิบครับ
ใครครับ
พงศักดิ์ชุ่มช่วย
เอาโห track return อีกคนหนึ่งนะครับนี่ครับแก๊งนี้เขารู้สึกจะโตโยต้าเยอะ
ใช่ เอ อี เออีเก้าสอง
นะเออี
เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ใช่ครับพี่โมเขาก็สายโตโยต้านะ
นะฮะ ครับ
ชอบครับสมัยก่อนผมก็นั่งรถโตโยต้ากับพี่โมพี่โมชอบพาผมซิ่ง
นี่ หกห้าครับปรีชาอับดุลเลาะห์ track return
นี่แหละครับพี่น้องชาวบางกะปินะฮะเชียร์เขาด้วยนะครับเห็นพิมพ์เข้ามานะคุณคุณปรีชาเนี่ยเขาบอกว่าบางอะไรเนี่ยมามาเชียร์หน่อยนะครับพี่น้องชาวบางกะปินะครับ
รถแข่งสามสิบห้าคันประเดิม race แรก อ่ะสามเจ็ดห้าครับกับเวลา
ครับ
qualify หนึ่งนาที สองสองจุดสามสองหนึ่งครับพีรวิทย์สินชุมแสง
ดีมากพิรวิทย์นั่นแหละไป่ไป
นี ไป
นะอย่าสุดที่กำแพงล่ะเบรกด้วยนะครับเบรกด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีคำป้อมนะครับสวัสดีที่เข้ามาชมนะครับสวัสดี
มาคันต่อมาครับสี่แปดหนึ่งครับกับเวลา qualify หนึ่งนาที สองสองจุดหกสองสี่ครับอนุสรณ์มีสุข
เจ้าโอ๊ตนะครับอนุสรณ์มีสุขสู้ๆครับโอ๊ต ป้ายหนึ่งนาทีจาก
ไป ไปหนึ่งนาที one minute ครับ start engine
ป้ายหนึ่งนาทีครับมาครับ เราทำการ
แล้วก็ยังมีอีกเดี๋ยวผมประกาศรายชื่ออา
อ่ะเดี๋ยวให้พี่โมอ่านให้ครับ
มีวรรัตน์รัตนรัตน์นะฮะชุติการมวยดีนะฮะทัศนีคุณานุศาสตร์นะฮะ
อ่านชื่อ
วิสุสมนะฮะ วิสุธรรมครับโทษทีครับดวงแก้วนะฮะกฤษประหยัดทรัพย์นะฮะบารมีศรีวิเศษนะฮะวิรุธฟองธรรมนิมิตนะฮะชาชิเรืองภูลกัญญพัฒน์มีวงศักดิ์สิทธิ์สกุลโชครุ่งเรืองศิรภพตั้งบุรณกุลธนพลยอนิมากฤษณพงษ์ไกรเจริญนะฮะจากกฤษประจำเมืองอัครเดชมังกรพาณิชย์นยนาฟุ้งสุวรรณ กันกรวรกุลอัครินนะสุทัศน์พานีนะฮะอิทธิพงษ์บัวดำชวลิตนาคทรัพย์นะฮะ คาโลวาปินะฮะชัชวาสรุตานนท์ทักษิดลกิจเจริญเอ้ามาต่อท้ายเหรอ
เป็นไงฮะ
ปั๊บ เอ พี
ก็เนี่ยครับพี่โมขานชื่อประจำชั้นไปแล้วนะครับ
จ้า
พี่น้องครับ เราจะทำการแข่งขันด้วยกันทั้งหมดหกรอบสนามครับกับรุ่นนี้ครับนี่ฮะป้ายสิบห้าวินาที
ครับ โอ้มีให้กำลังใจ <laughs> ไม่ระเบิดห้ามยกนะครับหมายเลขสองหกหก
นะครับ นั่นนั่นเชียร์
กรกฎกรกฎ
นั่นเชียร์ใช่ไหมเชียร์อูดใช่ไหม เนี่ยฮะ
<laughs> โอ้มีดิฟดิฟอันนี้
ก็
circuit ครับนี้ circuit นะฮะ
อ่ะไปแล้วครับตอนนี้ครับ Formation Lap ก่อนนะครับ Formation Lap ก่อนนะครับช่วงเช้าๆครับพี่น้องครับผมก็เพิ่งตื่นกันนะ <laughs> โอ้โหแล้วก็ยังเบอร์ๆกันอยู่นะครับอาจจะพูดพูดผิดๆบ้างลิ้นพันบ้างนะครับ
ประกาศนะซีเจ็ดศูนย์นะไปติดทางสปอนเซอร์เวลานี้นะฮะ รถแข่งในรุ่นซีเจ็ดศูนย์สมติ๋มนะฮะ
รถทั้งหมดสามสิบห้าคันครับหก รอบสนามด้วยกันนะครับรถเยอะครับอ่านชื่อเหนื่อยครับแปะนะครับอาแชร์ฮะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามานะครับทักทายทุกคนเลย
ไปติดทางสปอนเซอร์ในเวลานี้นะครับด่วนครับ แชร์เรียบร้อยขอบคุณครับบอล
นะครับ ครับ
เรดบีน
เดี๋ยวผมขออนุญาตทักทายหน่อยนะครับคุณปิยะสวัสดีครับคุณปิยะเพ็งพิเดชนะครับจากสายลมโคจากโคราชนะครับสวัสดีครับคุณธนกิจครับแหม แล้วแต่ป๋านะครับป๋าเล็กนั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณ พิเศษว่า ผมอ่านผิด ขออภัยนะครับกรกฎสู้ๆนะอ้าวสวัสดีครับคุณธนพัฒน์ครับอ่าสวัสดีครับคุณนิมิตนะครับ ช่างดิ่งนะครับสวัสดีครับชีวิตแค่โดนทำร้ายสองสองหกอ้าวสวัสดีครับแหมชื่อ
สวัสดีจ้า
สวัสดีคุณณรงค์กรเจริญรักษาที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีนะฮะทุกๆท่านเลยนะครับดูที่ไหนอย่างไรช่วยบอกนิดนึงครับสัญญาณเป็นอย่างไรนะครับ คุณเม่นนะฮะอ้าวสวัสดีครับคุณเม่น
เม่นยาจอกซูแชร์แล้วเมื่อไหร่จะมาแข่งนะเม่น
ครับ
อืม
สวัสดีพีนะฮะในพีพีรวิทย์นะครับสวัสดีครับนนเปียนะครับเป็นนักแข่งด้วยนะครับอยู่ที่ไหนอย่างไรครับเชียร์เข้ามาครับสวัสดีคุณบวรลักษ์ครับ เอ็ม หกสิบเก้า เจ้าอาร์ตสู้ๆแน่นอนครับอาร์ตก็กลับมาแล้วนะครับพี่โม
จ้า
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
เอ็ม หกสิบเก้า
ครับ อ่าแบงค์เนเวอร์ไมล์อ่าสวัสดีในแบงค์เนเวอร์ไมล์ด้วยนะครับจากอ่าเชียร์ทีม ที ที ดับเบิลยู ของเจ้าเกลนะครับอ่ามาครับคนบ้าสวัสดีอ่าสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีมึง
<laughs> เขาบอกว่าคนบ้าชื่อเขาชื่ออะไรเงี้ยคนบ้าสวัสดีเกลธนศักดิ์โชติด้วยนะครับเข้ามาขอบคุณกาแฟนะฮะอร่อยมากครับแก้ว
<laughs>
เอาละครับมาแล้วครับบังอูดบังและครับนี่ครับกองเชียร์เยอะทีเดียวครับ โอ้โหเชียร์คุณประธานมาพบสุขก็มาครับเอามาครับโอ้โหทุกคนนี่แฟนคลับเยอะนะพี่โมนัก่แข่งของเรานี่เดี๋ยวนี้นะครับไม่ใช่แค่แค่เป็นนักแข่งรถแล้วเริ่มมี
ใช
เอฟ ซี เริ่มเป็นแบบเขาเรียกอะไรมีมีกองเชียร์เยอะทีเดียวนะครับ
ครับ ใช่ อยากอยากมี
ใครที่อยู่ใกล้ๆ
เอฟ ซี บ้างจัง
<laughs> ใครที่อยู่ใกล้ๆครับมาชมที่สนามได้ใช่ไหมครับพี่โมสนามนี้
ได้ครับสนามนี้มาดูได้เลยนะฮะเราเปิดเข้าชมแล้วนะฮะมีเวลาเดินทางก็มาท่องเที่ยวกันนะฮะ
ใช่ครับ แน่นอนครับมาได้ได้ฮะมาใกล้ๆอากาศดีเย็นสบายนั่งได้ทุกมุมของพีระเซอร์กิตพัทยาแต่อย่าลืมพกแมสแค่นั้นเองครับพกแมส
จ้ะแล้ววันที่ สี่ถึงหก ธันวาคมเราก็จะไปแข่งแข่งขันกันที่สนามช้างบุรีรัมย์กันนะฮะคราวนี้หนาวจริง
โอ้ แน่นอนครับพี่น้องชาว
อันนี้แค่หนาวเล่นๆก็ทำให้เราขนลุกได้นะที่พีระตอนนี้
อันอ่ะผมพูดเลยว่าหนาวครับหนาวครับเอาละครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยว safety car เข้า pit แล้วนะครับเดี๋ยวเราให้หัวขบวนเข้าสู่ทางตรง
จ้ะ
rolling start กันครับ
ครับผม
เอาแล้วครับไฟแดงดับลงครับรุ่นนี้ครับพี่โมกับรถสามสิบห้าคันกับรุ่น
ก็ Special Car Club ระเบิดศึกรุ่นแรกนะฮะ Toyo Tire Racing Car Thailand สนามห้า
โอ้โห เฮ โอ้โหเห็นเห็นเลยครับเจ้าโมหรือเปล่าครับขึ้นมาอ้าวมีรถกระจกแตกไปครับใครเอ่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อครับไปโดนอะไรมาครับนั่น
ชุด <laughs> หินดีดใส่หรือเปล่า
โอ้โห เออไม่รู้ไปโดนอะไรครับแหมเอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไล่เรียงกันมาครับมาดูตรงนี้กันก่อนครับ
เอามาดูผู้นำนิดนึงนะเอาแน่นอนครับจาก Pro Racing Team ครับเจ้าโมชัยการวัดอักษร
เอา เอาเอายังไงครับอูดบังอูดบังอูดลงหญ้าไปทำไมปัดโธ
อุดอุดอุดโอ้เอาขึ้นมา
เอ้ย โอ้โหดีครับดึงรถกลับขึ้นมาได้ครับ track return ครับนี่ครับบังอูดครับกองเชียร์ของเขาครับโอ้โหอาจจะช่วงเช้าเกินไปนะฮะหมายเลขสองหกหกครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อฮะในช่วงนี้ครับออกมาสู่
track return
หนึ่งร้อย อาร์ แล้วครับจะเข้าสู่โค้ง เอส หนึ่ง ครับพี่โมดูภาพไฮไลท์กันนิดนึงครับ
อ้าวมาดูภาพช้าเกิดจากอะไร
โอ้โหร่วมกันดิฟ
อ๋อฝุ่นนี้
<laughs> ไม่ใช่ครับอูดดึงรถอยู่ไหมโอ้โห
ดึงรถดึงรถอ่าโอเค
เกือบไปครับ
โอ้อยู่อันดับสองด้วยตอนแรก
ไม่เป็นไรครับรอบแรกเท่านั้นครับเดี๋ยวมาหวดกันใหม่ครับพี่โม
มา มาดูกลุ่มผู้นำครับตอนนี้เจ้าโมผ่านไปแล้วนะฮะจาก
นี่ฮะ
Pro Racing นะฮะ
ได้เลยครับพี่โม
แจ๊สเทอร์โบ
นี่ฮะกลุ่มนี้ฮะต้องขออภัยครับสัญญาณมัน
งั้นตอนนี้อันดับสองก็ต้องเป็นสามสองสามอนุวัฒน์ธัญญาวัฒนานะฮะ
เดี๋ยวดูครับนี่ฮะผ่านแล้วครับหนึ่งรอบแรกครับเอาแล้วครับรายชื่อตรงนี้ฮะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าใครเป็นใครนะครับ
อ่าเดี๋ยวต้องมีการอัพ
นั่นแหละครับอันดับที่หนึ่งครับชยการวัดอักษรนั่นเองครับเจ้าโมครับนี่ฮะคันนี้ครับจากพอสนะครับ
ใช่ครับ ใช่นี่
โอ้โหแจ๊สตัวนี้ฮะพี่โมเป็นไง
อูอยู่แถวนครปฐมนะโจเลสซิ่งนะ
อู้อยู่โอ้โห แรงทีเดียวครับไม่ธรรมดาครับการออกตัวของเขามาได้ดีครับเห็นเขาทำท่าหลับๆแหละเขาฉกเลยนะ
<laughs>
โอ้โหนี่ฮะอันดับที่สอง
เป็นเป็นเป็นอันดับที่สองมาแล้วสองสามสองสามคันนี้แล้วฮะอนุวัฒน์ธัญญาวัฒนาแล้วก็
นี่ ใครครับ โอ้โห
มาครับบี
นี่ครับ
อาร์ ดี บางมดเลสซิ่งส่งเข้าประกวด
โอ้โห
เอามีโหลดสามเก้าสี่
อ้าวมีใครหมุดไปครับสามเก้าสี่หมุดหลุดออกไปครับลงไปรีวิวร้อยอาร์เรียบร้อยฮะ
<laughs> เอาโปรตอนมาลุยหกรอบสนามเต็มที่โหยกองเชียร์มากันเพียบนะฮะ
อ้าวนี่ฮะ โอ้โหนี่ฮะบิดเข้ามาฮะนี่ครับในโค้ง เอส หนึ่ง ครับเข้าสู่ เอส สอง ครับนี่คือกลุ่มผู้นำนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โหอูดก็ขึ้นมาแล้วครับอูดมากดดันแล้วครับนี่ครับหมายเลขสองหกหกครับอูดอูดเปิดไลน์นอกครับอูดเปิดไลน์นอกอูดอูดโอบนอกครับเป็นยังไงครับจะเบียดขึ้นมาครับขึ้นไม่ได้ครับโอ้โห
ครับ เอ้าแล้วไต่ขึ้นมาแล้วเหรอ เปิดอะไรนอกแล้ว ไม่โอ้ย
คุณผู้ชมครับมันจริงๆเดือดตั้งแต่รุ่นแรกเลยฮะ
ชาวเสรีไทยให้กำลังใจซีวิกสามประตูสีฟ้าแท็กรีเทิร์นนี้ด้วยนะ
มาครับเสรีไทย โอ้โหอันดับหนึ่งอ้าวไป
อันดับสามเด่นนภานะ
โอ้โหดูครับดูครับอูดโยนหินถามทางครับนี่ครับนี่ครับหมายเลขสองหกหกครับดูครับสี่สี่หกก็หนีครับอูดมานู่นมาซ้ายมาขวามาหน้ามาหลังครับโอ้โหปิดไม่ทันเลยครับพี่โม โอ้โหนี่ครับสี่สิบหก สี่สี่หกนี่ อ่าสี่สี่หกนี่ปะปะพลหรือเปล่า
ประพลประพลประพล
โอ้โหนี่ในกลุ่มนี้ฮะดูครับมาเป็นแผงอีกเช่นกันครับโอ้ยกระจกแตกกันไปหลายคันเลยครับอะไรครับเนี่ย
นี่ หา หาความมัน
โอ้โห
หาความมันแบบนี้ได้และซิงคาไทยแลนด์เท่านั้นนะฮะ
ตายแล้วตายแล้วมาเป็นก้อนเลย โอ้นี่รุ่นแรกเท่านั้นครับดูครับนี่ฮะในอ่าสี่หกหนึ่งนะครับสี่หกหนึ่งนี่ สี่หกหนึ่ง
หนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วตอนนี้ชุติการมวยดีก็ขึ้นมาด้วยนะ
เหรอครับ ตอนนี้ผมดูอ่ะฮะคือตอนนี้มอนิเตอร์ของผมนะฮะรายชื่อมันไม่ขึ้นนะครับต้องขออภัยนิดนึงนะฮะเดี๋ยวขอทีมงาน
ใช่ใช่ กำลังเซตระบบอยู่นะ
ช่วยเซตระบบให้ผมนิดนึงนะครับตอนนี้ผมไม่มีมอนิเตอร์รายชื่อนะฮะ เอาแล้วครับมาแล้วฮะตอนนี้โอ้โหรถเยอะทีเดียวครับดูไปพร้อมกันครับในกลุ่มนี้ครับ
เอามีวีพีสามสองคันนี้อีกหนึ่งคันครับนี่ลาเซอร์ขับโดยเจ้าจูนนะฮะ
ครับนี่ฮะโอ้โหน้องนุ่นครับเมื่อกี้ครับหัวไวๆนี่ครับสี่แปดหนึ่งครับนี่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
ใช่
นี่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เวลาของผู้นำตอนนี้นะฮะที่อยู่นะฮะทำอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับคือเจ้าโมนะครับวิ่งอยู่หนึ่งนาทีหนึ่งสี่ครับคุณผู้ชมครับผ่านไปแล้วสามรอบนะครับนี่ฮะเจ้าโมนี่ครับหมายเลขเก้าสิบสองนี่ครับชยการวัดอักษรอยู่ในรุ่นโอเพ่น
ใช่ เฮ้ยตอนนี้กรกฎขึ้นมาแล้ว
ก่อนไหนฮะ
บางอูดบางอูดขึ้นมาสองแล้ว
จริงเหรอไม่ใช่ฮะยังอยู่นี่
อ่าอ่าอ๋อไม่ตรงกันไม่ตรงกัน
อ่าผมบอกแล้วฮะว่ามอนิเตอร์มันยังไม่ตรงนะครับตอนนี้ต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะครับช่วงแรกๆนะครับดูไปพร้อมกันครับนี่ฮะรีวิว ร้อย อาร์ ไปแล้วนะครับหนึ่งคันนะฮะ โอ้โมขับดีทีเดียวครับในรุ่นเช้านะครับแหมเปิดรุ่นมานี่ก็มันทีเดียวครับนี่ครับพี่โมครับอันดับที่สองครับสามสองสาม
พี่ไอ สามสองสาม
อนุวัฒน์นะฮะอนุวัฒน์เป็นอันดับสองเข้าสู่ครับบีกดดันโดยอูดครับเสรีไทยนี่ครับแท็กรีเทิร์นครับโอ้โห
โอ้ย
ปินมาอย่างนี้อูดบอกไม่ยอมแล้วครับพี่น้องชาวเสรีไทยเชียร์เขาหน่อยครับส่งแรงใจเอ้ยโอ้โหอูด
ทำไมเฮ้ยทำไมขับโหดอย่างนี้ล่ะครับ
อูดเบาได้เบาเว้ยเฮ้ยปัดโท ใจเย็นๆนะฮะ
เดี๋ยวเสียของคันหลังก็บอกโอ้ยอูดขับงี้รถแรงกว่านี่ว่า
มาแล้วเออเดี๋ยวเก้าเจ็ดก็มา
เดี๋ยวคอยดูทางตรงของเจ้าอูดนะ
มาแล้วครับโอ้โหติดรถช้ามาเป็นแพเลยครับบานเลยครับรถช้าขวางแล้วครับมีตัวแปรครับเอาแล้วครับตอนนี้ยังไงครับเจ้าโมหนีหลุดออกมาได้แล้วครับ
แน่นอน
โอ้โหโมหนีหลุดออกมาครับชยาการหนีหลุดออกมาครับ ออกมาได้แล้วครับแหมลงเขาแล้วหมายเลขสามสองสามครับตามไปครับอนุวัฒน์ครับอนุเฮ้ยจี้เข้ามาเว้ย
เน เป็นไงเป็นไงบอกแล้วนี่
จี้เข้ามาครับพี่โม
ตอนนี้มาอยู่อันดับสาม overall แล้วสำหรับกรกฎยามโสภาจากรีเทิร์นนะฮะ
อ่าฮะ
อันดับสอง อนุวัฒน์ธัญญาวัฒนาคันนี้ เอาติดรถช้าอีกกลุ่มหนึ่งแล้วฮะตอนนี้แหวกว่ายติดรถช้า
โอ้ติด บี เค ของปัดต่อ <laughs> ของทีมปัดต่อนะฮะแหมเพิ่งมาลงครั้งแรกนะครับ
อ่า
กับสามประตูนะครับ โอ้โหมันทีเดียวครับอ้าวไปครับไปครับยังไม่จบครับอ้าวหลบรถช้าครับ
เอามาต่อ โอ้โห
รถมันเยอะมากโอ้โหพี่น้องครับ พันเจ็ดร้อย คนสวัสดี พันเจ็ดร้อย คนที่เข้ามาเชียร์กันนะฮะนี่รุ่นแรกเท่านั้นครับดูครับอันดับสอง
จ้า
สามครับดูครับดูเขาใส่กันครับนี่ฮะอันดับหนึ่งคือแจ็คเอาอูดอูดมาครับแล้วเรียบร้อยครับอูดแซงได้ครับในเรสสองครับแหมแซงได้สวยทีเดียวครับพี่โม
นี่ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดูโค้งนี้โค้งนี้ เป็นไงนะครับ
โอ้โห อูดจะเอาที่หนึ่งให้ได้ฮะอูดยังบอกว่าเฮ้ยโมนายหนีไปไหนอูดตามมาแล้วฮะอูดตามมาทันทีครับเฮ้ยแล้วยังไงครับเหมือนสาม
เฮ้ย เฮ้ย
สอง สามตกไปอีกตำแหน่งหนึ่งครับตอนนี้โดน อาร์ เซเว่น ขึ้นมาแล้วครับ
เอาละครับ
เอาแล้วฮะโอ้โหพี่โมครับอันดับเปลี่ยนครับพี่
ทีมทีมจากนครปฐมนะกับทีมของเสรีไทยกรุงเทพเอาละฮะ
โอ้โห
รอบสุดท้ายแล้วด้วย
เอาแล้วรอบสุดท้ายแล้วมาดูครับอูดไล่กดดันครับดูครับเจ้าอูดครับกับทีดอคันนี้ครับสีฟ้า
ขับขับขับไม่อูดนะถึงชื่ออูดขับไม่อูดนะ
ถูก มาแล้วครับพี่โมครับแปะแล้วครับเจ้าโมมองกระจกหลังแล้วครับหักทิ้งไปแล้วฮะหักกระจกทิ้งทันทีครับเจ้าโมฮะเจ้าโมบอกไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยหลบรถช้าด้วยโอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้วครับตัวแปรอยู่ตรงนี้ครับ
ไม่ดูแล้ว เอาฟอร์ดหลบหน่อยฟอร์ดเฟียต้าหลบหน่อย
โอ้ ยโอ้ยเอาหลบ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 เอาแล้วครับเป็น racing line เอาอูดติดเข้ามาอูดติดเข้ามาเจ้าโมหนีเจ้าโมหนีโอ้โหยังไงฮะแหมโมเข้าลายในครับเกาะใน
เดี๋ยวมาดู S S หนึ่ง S สอง นะ
นี่แหละครับมาวัดกันครับมาวัดกันคู่นี้ครับคดีเด็ดของหนึ่งกับสอง
ของบางอูนะ
overall ครับมาดูครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเข้าสู่ เอส หนึ่งเฮ้
เอ๊ะโอ้ยรถยา
ย
ย
ไปแล้วเฮ้ยโอ้โหแต่เช้าเลยครับ มาเดือดกันแต่เช้าครับ โอ้โห จังหวะนี้ฮะมันไปติดรถช้าครับ แล้วก็เข้ามาในลายครับโอ้โห
ใช่
มาแรงครับเจ้าโมเลยหลุดพ้นไปได้ครับ
อ้าว และจากจุดนี้นะครับเจ้าโมก็จะรับธงหมากรุกนะฮะ
เอา เจ้าโม โห
อ่าลบไปลบไปผมขอรอรอหน่อยพรอสเรซซิ่งรับธงกันไปนะ The Winner นะชัยการวัดอักษรนะ
โอ้โหน่าเสียดายครับอูใจร้อนไปครับ นะฮะใจร้อนไปนิดนึงครับ โอ้โหพี่น้องครับเดือดตั้งแต่รุ่นแรกเลยอ่ะพี่โม
อ่ะครับผมแม่มันมากนะ
เหนื่อยฮะกลายเป็นว่านี่ฮะ
เอาละครับชยการวัดอักษรอันดับที่หนึ่งนะอนุวัฒน์ธัญวัฒนาอันดับที่สองอันดับที่สามภากรสุพนัสศิลปินอันดับที่สี่ครับประพลจันยาศักดิ์และ ยังไงครับ
<laughs> เราก็ดูกันตรงนี้ครับผมกับพี่โมดูมอนิเตอร์ซึ่งมันยังไม่ขึ้นนะครับพี่น้องครับ โอเคครับมันก็คือเอ่อ race ในการแข่งขันนะครับมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับแต่ยังไงก็เป็นเรื่องของนายสนามการตัดสินครับยังไงครับนี่ครับคือชมหน้า the winner ครับชยกันวัดอักษรครับยินดีด้วยนะครับนี่เพียงแค่รุ่นแรกเท่านั้นครับพี่น้องครับนี่ฮะ นี่ครับดูจังหวะในไฮไลท์มันนี่ครับโอ้โหนี่นี่ก็หลุดไปเหมือนกันนะครับแหมหมายเลขสามสองสี่ครับดึงรถเข้ามาได้ครับโอ
โอ้โหดิ โอ้
ย้
ย
แล้วก็มาโดนเฉียวตรงนี้ครับแหมหลุดเข้ามาเห็นไหมฮะ ก็นักแข่งปลอดภัยครับเพราะทุกท่านเนี่ยฮะทุกคนมี roll bar
ครับ
มีหมวกกันน็อกนะครับ
เห็นไหมครับว่าอุบัติเหตุในสนามนี่
ใช่ครับ
เกิดได้ทุกเมื่อจริงๆนะเพราะฉะนั้นนะระบบความปลอดภัยของรถท่านนะรวมไปถึงนะ
ครับ นี่ฮะ อืม
ร่างกายของท่านนะ
ครับ
ต้อง safe นะนักแข่งทุกคนนี่เขาก็เตรียมพร้อมในเรื่องนี้กันอยู่แล้วนะฮะ
อืมครับ ครับผมก็ถือว่านักแข่งปลอดภัยนะครับเดี๋ยวรถซ่อมได้นะครับมาให้ปลอดภัยก่อนครับนี่ฮะช่วงที่จังหวะเกิดอุบัติเหตุนะครับ อ่ะนี่รุ่นแรกครับเหนื่อยไหมฮะมันไหมฮะเดี๋ยวนี่ครับคือชื่อของผู้ ชนะนะครับ อันดับตามนี้นะครับเดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวไปชมไฮไลท์มันๆครับมาพบกันใหม่ครับ
ลงกันยังไงเนี่ย